มาค่ะวันนี้เรามาเก็บมะเขือกันนะคะมะเขือเปาะเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังอ่อนๆเลย อ่อนๆเลยจ้า เก็บขายเก็บกินก็เก็บอ่อนๆนะคะอย่างอ่อนเลยใครซื้อไปนี่โชคดีที่สุดเลย นี่ อ่อนมากอ่อนมากเลย นี่นะคะถ้าจะดูมะเขืออ่อนไม่อ่อนดูตรงนี้นะพี่น้องนะเออดูอย่างนี้นะคะ มะเขือของเรานะคะปลอดสารนะคะปลูกเองนะ ปลูกเองนะคะปลอดสารที่สุดเลย ไม่ได้ฉีดยานะคะไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ อะไรที่แบบเป็นอันตรายต่อคนเลยนะนี่มันก็จะมีนี่ เล็กๆน้อยๆนี่นะคะ มันก็จะมีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ ปะปนกันไปนะคะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนาะนี่พี่น้องเนาะนี่ นี่ อ่อนๆเลยจ้ามะเขือเปาะเจ้าพระยานะคะใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะสั่งจองได้นะเพราะว่าจีปลูกก็ไม่ได้เยอะเนาะ ก็พอขายเนาะพอได้ขายเนาะลูกเล็กลูกใหญ่นี่นะคะอีก อีกกลุ่มหนึ่งนะ นี่ก็เจ้าพระยาอันนี้ก็คือเจ้าพระยานะคะ นี่ แมงลักก็มีนะทุกคนแมงลักก็มีนะใครต้องการใช้แมงลักก็บอกได้ค่ะทุกคนต้นเล็กนิดเดียวนะต้นเล็กนิดเดียวนะแต่ว่าลูกดกมากนะคะลูกดกมากเนาะคือต้นเล็กนิดเดียวเห็นไหม แค่ถึงหัวเข่าเองเนาะทุกคนเนาะนี่ เล็กนิดเดียวอันนี้มะเขือ ยาวนะครับมะเขือยาวนะครับ นี่อ่อนๆเลยจ้าลูกใหญ่ๆอวบๆมีลูกเล็กลูกน้อยนะคะแซมกันไปนะคะนี่ เยอะเลยทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะเราก็จะมาดูนะคะนี่เลยมะเขือยาวของเรานั่นเองนะคะอันนี้คือจีปลูกไว้ประมาณยี่สิบเอ็ดต้นนะคะประมาณยี่สิบกว่าต้นเนาะ นี่เลยนี่เขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะจีบเอาไปกินสามลูกแล้วเนาะเพื่อนเนาะนี่คือต้นไม่ได้สูงมากนะคะแค่ประมาณหัวเข่าเนาะเพื่อนเนาะ นี่นะคะคือมะเขือยาวของเราเนาะมะเขือยาวของเราอวบๆอ้วนๆเลยนะคะนี่เลยติดลูกแทบทุกต้นเลยนะคะนี่เลยติดลูกแทบทุกต้นเนาะนี่ นี่ก็ติดลูกนะคะนี่ก็ยาวจริงนะอวบอ้วนเหมือนเจ้าของเลยเห็นไหมเอออ้วนเตี้ยเหมือนเจ้าของเลยเนาะ นี่เขือยาวของเรานะคะนี่ สวยมากทุกคนเพิ่งจะปลูกครั้งแรกนะคะจีเพิ่งจะปลูกผักแบบสวนครัวครั้งแรกเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเออได้ผลผลิตนะเว้ยได้กินนะอะไรเงี้ยนี่ลูกนี้อวบมาก เพิ่งเก็บไปนะคะเพิ่งเก็บไปสามลูกเนาะอวบๆอ้วนๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะนี่คือสวน นี่ นี่นะคะ คือสวนมะเขือยาวของเรานะคะ นี่จีบก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ปลูกประมาณยี่สิบกว่าต้นนะคะ นี่ยี่สิบกว่าต้นเนาะ ตอนนี้เริ่มติดลูกแทบทุกต้นแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เห็นไหม ติดลูกแทบทุกต้นแล้ว คือน่ากินมากๆ ปลูกครั้งแรกนะคะ นี่ปลูกครั้งแรกกันเลย เห็นไหมคะ น่ากินมากๆ